เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจัดเจ้า KAWASAKI Z สามร้อย ABS มาให้ชม หนึ่ง ลำครับลูกค้า คันนี้สีเขียวสวยๆเลยนะ เป็นสีเขียวดำนะฮะ สีประจำค่ายของ Kawasaki เลยครับลูกค้า สวยๆเลยมีของแต่งมาให้รอบคันนะครับลูกค้า มีนี่เลยครับผม Kevlar คาร์บอนกันรอยนะ ตรงถังมาให้ครับลูกค้า แล้วก็นี่กระจกติดปลายแฮนด์นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ชิวหน้าแต่งมาให้นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆครับ สามร้อยซีซีนะฮะ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับลูกค้า ท่อได้มาเป็นปลายท่อแต่งของ Akrapovic นะครับ แล้วก็นี่เลยท้ายสั้นพับได้นะครับ มีไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้นะฮะ โช้คหน้าครับลูกค้ายังเป็นโช้คเดิมๆอยู่เลยนะ เป็นโช้ค telescopic นะครับผม มีการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นมาให้ด้วยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะ ตัวนี้นะฮะเป็นล้อแม็กหน้าหลังสีดำครับลูกค้า ชุดสีฝั่งนี้สวยใสมากๆครับลูกค้า เครื่องยนต์สะอาดกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผม เจ้า Z สามร้อยนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน กิโลครับลูกค้า สตาร์ทง่ายๆเลย สตาร์ททีเดียวติดนะฮะ ระบบไฟติดครบครับผมทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลย และราคาไม่แรงครับลูกค้าได้ขับ สามร้อยซีซีราคาไม่ถึง หกหมื่น บาท คุ้มมากๆนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อยอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หากใครสนใจเจ้า Z สามร้อย ABS คันนี้รีบมาจัดกันได้เลยครับลูกค้า เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ